ตอนนี้เราสามคนมาที่ Pororo Aqua Park ครับผมเซ็นทรัล บางนาครับ บรรยากาศข้างนอกประมาณนี้ครับเงียบเหงามาก มี เราสามคน กับคนสองคนด้านหน้านั้นแล้วก็นี่คือบรรยากาศด้านหลังครับ ตึง เงียบมากเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับผมอย่างนี้ก็เที่ยวสบายดี เซ็นทรัลบางนาทำไมเงียบจังเลย ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วครับนี่ ผู้ใหญ่สี่ร้อยเด็กถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นราคาผู้ใหญ่ครับ เจ้าของช่องนี่ เกินแล้วครับ สูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับว่าสามคน หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่ทางเข้าครับก็สแกน ไปข้างในกัน ผมมีล็อกเกอร์ให้ด้วยนี่ล็อกเกอร์โอ้ห้ามเอาน้ำเข้า อ๋อโอเคครับฝากน้ำก่อนครับ เรียบร้อยครับกำลังเข้าด้านในแล้วครับ นี่บรรยากาศด้านในแต่เงียบมาก ในสายเนี่ยต้องเติมเงินด้วยนะข้างในจะไม่รับเงินสดครับ เติมเงินเข้ามาเมื่อกี้เราเติมไปพันหนึ่ง เราก็ถ้าเหลือคืนได้ นี่ด้านในแผนที่ ไม่ใหญ่มากนะมันอยู่บนแบบ บนห้างเซ็นทรัลบางนาครับ ด้านในเข้ามาก็จะมี ให้เช่าทุกอย่างเลยครับห่วงยางก็ต้องเช่า ล็อกเกอร์ก็ต้องเช่าผ้าเช็ดตัวก็มีให้เช่า อันนี้ห่วงยางครับหกสิบบาท ด้านในก็จะมีอาหารขาย มีป๊อปคอร์นไอติมน้ำ โซนแรกก็เป็นของเด็กก่อนครับผมตรง ข้างปลาตัวนี้เลย ข้างในอุปกรณ์ดูแบบ ดูเก่าๆหน่อย เป็นสนิมหมดแล้ว แต่ก็ดีมีให้เล่น มีสไลเดอร์ของผู้ใหญ่ครับ แล้วก็ มีน้ำวน อันนี้เลยแต่ว่าต้องเช่าห่วงยางต่างหากวนไปรอบๆครับ เข้าไปใต้น้ำแล้ว โอ้โหน้ำ ด้านในจริงๆก็จะแบบ เหมือนกับเอา พวกรูปโพโลโลมาใส่ตามกำแพงเอาหุ่นมาตั้งเงี้ยครับผมแต่ว่าตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นสวนน้ำเก่าของเซ็นทรัลครับ เอามาทาสีตกแต่งใหม่ ตอนนี้ไปขึ้นสไลเดอร์สูงกันครับ ด้านบน โอ้ยแต่ทางเดินนี่สิ กี่ชั้นไม่รู้ ของสไลเดอร์จะมีห่วงยางแบบนี้ให้นะครับเหมือนตามสวนน้ำทั่วไปนั่งได้สองคนครับผู้ใหญ่กับเด็ก มีอยู่สองสามสไลเดอร์ใหญ่ นี่เลย สีฟ้า สีเหลือง rainbow โอ้สีเลย สีเขียวอีกอันนึง ตามความสูงแต่ว่าสีเหลืองที่เตี้ยสุด อ๋อแต่ขึ้นมาที่ได้ก็คือบรรยากาศครับวิวดี โอ้สีเหลืองปิด สีเหลืองปิด ไปกันต่อครับ สีเขียว สีเขียวก็เหมือนจะปิดเลย อ๋อสีเขียวเปิด เป็นสีเขียวสองต่อครับ ลงมาปุ๊บมาอยู่ตรงกลางก่อน แล้วก็ไหลลงไปข้างล่างอีกใต้มังกร โอ้ แต่วิวดีมาก ไปขึ้นไปสุดเลย ตอนนี้คุ้มแล้วครับ โปโลโลเซ็นทรัลบางนาครับ ได้แผลมาหนึ่งอันกำลังไปห้องพยาบาลครับ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้จมน้ำแต่วิ่งล้ม ตอนนี้แวะทานอาหารครับ อาหารที่นี่คือจริงจังมาก เป็นแบบอาหารตามสั่ง แล้วก็มีไส้กรอก มี คอนดอกแบบนี้เลย คือเนี่ยในรูปนี้มีหมดเลยครับ อาหารจริงจังคือเข้ามากินอิ่มได้เลย มาแล้วอาหารของเรา
เลยลูก
อันนี้เป็นด้านในห้องน้ำกับที่เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ ก็จะมีล็อกเกอร์ แต่ว่าต้องเสียเงินนะครับ เช่า แล้วก็มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็โซนอาบน้ำครับ สะอาดสะอาดดี วันนี้เราสามคนลาไปก่อนที่สวนน้ำโพโลโลครับ ที่นี่ก็ถ้าเน้นว่าใกล้บ้าน ก็มาได้ครับผม แต่ว่า เราว่า มันแพงไปหน่อยหนึ่งครับ ค่าเข้าคนละสี่ร้อยจะเล่นไม่เล่นก็เสียสี่ร้อยครับ แล้วพอเข้ามาแล้วก็ ต้องมาเช่าห่วงยางอีกต่างหาก คนละหกสิบบาท ก็แพงไปหน่อยครับ ถ้าเทียบกับ ของที่มีให้ ให้เล่นเนี่ย ก็จะมีแค่เนี้ย สระน้ำวนที่เราเล่นเมื่อกี้ครับ สไลเดอร์ที่เราขึ้นไปถ่ายรูปสามอัน แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำ เล่นน้ำเล็กๆ เหมาะกับเด็กครับ ถ้ามากับเด็กโอเค แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่มาเล่นกันเองก็ ไม่ค่อย แนะนำเท่าไหร่ครับผม เป็นสวนน้ำสำหรับเด็ก วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ที่สวนน้ำโปโลโลครับ เงียบตั้งแต่เข้ายันออกครับ ไม่มีคนสักคน ข้างในมีแต่ฝรั่ง ข้างในแบบ เป็นต่างชาติอย่างเดียว คนไทยนี่แบบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาสายรัดไปคืนก่อน อันนี้ห้ามหายนะ หายมานี่สองร้อยบาทต่อเส้น แล้วก็เงินข้างในที่เราเติมเข้าไปก็ต้องมาขอคืนครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ที่นี่ บ๊ายบาย
ทาดาแฟมิลี่
ทาดาแฟมิลี่ นี่โชว์
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
ทาดาแฟมิลี่
เย้